สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่การต้อนรับมาเป็นอย่างดี ไม่ว่าท่านที่เข้ามาทาง YouTube ก็ตาม หรือจะเป็น Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงก็ดี ผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมังกร แต่ตรงนี้จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อกล่าวถึงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่ตามสากล ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้ทุกๆท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมังกรนั้น ประสบความสำเร็จและความโชคดี คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาร่ำรวยทุกๆท่านเลยครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นอยู่ราศีใด ก็ขอให้ท่านเข้าไปใน Google ได้เลยครับ พิมพ์ keyword คำว่าผูกดวงโหราศาสตร์ไทยออนไลน์ ในนั้นก็จะมีเว็บขึ้นมาหลายเว็บ ท่านก็เลือกมาสักหนึ่งเว็บที่ดูน่าเชื่อถือได้นะครับ เมื่อท่านกดเข้าไปปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นนะครับเว็บไซต์ไหนก็ตามแต่จะมีรายละเอียดมาให้ท่านกรอกนะครับ ก็คือวันเดือน ปี เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด ท่านก็คีย์ข้อมูลเข้าไปตามนั้นได้เลยครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดโอเคไปปุ๊บ จะสังเกตนะครับ ในนั้นในตารางจะมีสัญลักษณ์บอกว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นสถิตอยู่ราศีใด เมื่อท่านได้ข้อมูลตรงนั้นแล้ว ทราบแล้วว่าลัคนาของท่านนั้นอยู่ราศีใด ท่านก็เอาข้อมูลตรงนั้นมาเลือกคลิปในการฟังคำพยากรณ์ได้เลยครับ และในการที่ท่านฟังคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนั้นดูแต่เป็นเพียงแนวทางพอ แต่อย่าไปเครียดแล้วก็อินมากจนเกินไป เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน การที่ผมจะพยากรณ์ให้ถูกใจใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คงเป็นสิ่งที่ยาก ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ดวงลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้เลยครับ วาสนาโดยทั่วไปและการงานของลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาของลัคนาราศีมังกรนั้นก็เรียกได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวศุภเคราะห์นั้นเป็นดาวให้คุณมักจรเป็นภพวินาศแก่ลัคนา จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น คนสนับสนุนช่วยเหลือมักจะดูเรียบๆแต่ก็ยังพอมีบ้างนะครับ แต่ความก้าวหน้าก็ยังอาจจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นัก ความสุขสมหวังก็มักไม่ค่อยดี มักเจอเรื่องวุ่นวายในครอบครัว หากท่านเข้าหาผู้ใหญ่ก็ต้องมีสติให้มากขึ้น แต่ยังไม่ถึงกับดวงตก เพราะดาวให้คุณนั้นยังทำมุมดีถึงดาวประจำตัวท่าน พอเข้าในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ก็จะเป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์พุธศุกร์โคจรเข้าทับลัคนาราศีมังกร ก็เรียกได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ความสุขสมหวังในชีวิตก็จะเริ่มมีเข้ามา แต่ท่านก็อาจจะมีเรื่องกระทบใจเข้ามาบ้างเป็นระยะระยะ เพราะว่าดาวพระอังคารนั้นและดาวอาทิตย์คู่ศัตรู ยังจรร่วมที่ราศีมังกรในดวงชะตาท่านทำให้ท่านนั้นมักจะอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายบางทีมีเรื่องขัดแย้งบางทีมีเรื่องให้ตามแก้บางท่านมีเรื่องเป็นความกันแบบสงครามย่อยส่วนในด้านสุขภาพของลัคนาราศีมังกรนั้นก็ต้องระวังการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยทั่วไปในวิถีชีวิตทางด้านการงานของลัคนาราศีมังกรผมมองว่าก็ยังสามารถที่จะดำเนินไปได้อยู่ท่านที่ทำการค้าการขายหรือมีธุรกิจเป็นของตนเองการค้าก็ยังสามารถที่จะดำเนินไปได้แต่ส่วนท่านที่ทำงานประจำนั้นบางทีดาวพฤหัสบดีเป็นอริแก่ลัคนาราศีมังกรท่านต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งบางทีผู้ใหญ่มักให้งานมากในระยะนั้นต่อไปจะเป็นวาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาเรื่องการเงินโดยมากในภาพใหญ่ลัคนาราศีมังกรดาวบาปเคราะห์เป็นดาวให้โทษมักลายล้อมลัคนาราศีท่านอยู่จึงส่งผลทำให้ท่านนั้นมักจะยังไม่อิสระในการใช้จ่ายยังไม่อิสระในการใช้เงินแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับก็เรียกได้ว่าดาวศุภเคราะห์ยังทำมุมให้คุณกับดาวประจำตัวนะครับท่านยังมีโชคมีลาภท่านยังมีเงินเข้ากระเป๋าในตัวท่านเองได้นะครับแต่ว่าท่านก็มักจะมีภาระรายจ่ายที่เข้ามามากเป็นเรื่องธรรมดาในช่วงครึ่งเดือนหลังจะเป็นช่วงที่ดาวพุธดาวศุกร์เข้าทับลัคนาก็เรียกได้ว่าการเงินของลัคนาราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นก็ยังดำเนินไปได้อยู่แต่มักจะมีเรื่องหัวเสียมาจากคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวบางท่านก็มักจะเสียเงินไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ภาระรายจ่ายของลัคนาราศีมังกรก็จะมีมากเป็นเรื่องธรรมดาบางท่านก็อาจจะมีดวงซ่อมบ้านซ่อมรถได้ครับต่อไปจะเป็นวาสนาในเรื่องความรักของลัคนาราศีมังกรนั้นสำหรับท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วในเดือนนี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกก็เรียกได้ว่าพระศุกร์เป็นตัวแทนแห่งความรักนะครับได้โคจรเข้าสู่ภพวินาศในช่วงครึ่งเดือนแรกจึงส่งผลทำให้ความสุขทางด้านความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นมักไม่ค่อยดีบางทีความรักมักเงียบเหงาแต่อาจจะไม่ถึงกับขัดแย้งและก็ดวงตกอะไรขนาดนั้นครับพอเข้าในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วจะเป็นช่วงที่ดาวพุธดาวศุกร์โคจรเข้าทับลัคนาราศีมังกรก็เรียกได้ว่าความสุขในด้านความรักและทางเรื่องเพศเรื่องการรมก็จะดีมากขึ้นในระยะนั้นนะครับท่านกับคู่ครองมักจะอยากใกล้ชิดกันมากขึ้นบางท่านนะครับก็อยากจะเข้าสังคมบ่อยมากขึ้นและอยากจะมักเที่ยวในระยะนี้แต่ดวงชะตาท่านนะครับดาวพระอังคารนั้นยังทับที่ลัคนาราศีมังกรอาจจะส่งผลทำให้บางท่านมักอารมณ์ร้อนและบางทีไปเหวี่ยงกับคู่ครองได้ครับตรงนี้ท่านต้องระวังสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ครองหรือเรียกได้ว่ายังโสดนั่นเองนะครับหากท่านรักใครหรือชอบใครสักคนหนึ่งโดยมากโชคทางด้านความรักมักจะมีในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็คือระวังบางทีผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนและบางท่านไปคบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านควรตรวจสอบแล้วก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีครับสรุปแล้วหากลัคนาราศีมังกรนะครับหากท่านรักใครหรือชอบใครสักคนหนึ่งท่านก็ควรจะเข้าหาในช่วงครึ่งเดือนหลังครับสำหรับลัคนาราศีมังกรนั้นก็คงมีเพียงเท่านี้